วันนี้นะคะได้รับกำลังใจจากพี่น้องชาวบางมูลนากทุกท่านเลย และที่สำคัญนะคะกำลังใจของพวกเรานะคะ คณะครูแล้วก็นักเรียนก็มาจากท่านผู้อำนวยการมนต์หลักภักดีชนวันนี้ท่านมานั่งข้างๆเราด้วยให้กำลังใจขอเสียงปรบมือให้กับผอ.ของเราค่ะ จ้านะคะ และนะคะเราจะพบกับกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่สามของเรามีชื่อว่ากลุ่มบ่อฮู้นะคะ ใครที่กำลังเดินทางเข้ามาในตลาดนัดแห่งนี้นะคะ ขอเชิญชมละครชุมชนจากโรงเรียนบางมูลนากราชอุทิศนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางตลาดกันเลยทีเดียว ใครที่กำลังยืนซื้อของนะคะ เอ๊ะทำอะไรกันอยู่ตรงเต็นท์สีเขียวนะคะ เต็นท์สีเขียวนะคะ ได้รับการอนุเคราะห์จากพี่ร้านข้างๆ ใช่ไหมคะ อ๋อ พี่ร้านข้างๆนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์หลายๆอย่างเลยนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์ต้องขอขอบพระคุณพี่ร้านขายหลอดไฟเนาะ คุณครูก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ อยู่ทางขวามือของครูข้าวเองนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ที่กำลังเดินจับจ่ายใช้สอยนะคะ ละครเรื่องสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ใครไม่เห็นนะคะ เชิญนั่งด้านหน้าของเราได้เลยที่ยังว่างอยู่นะจ๊ะ ละครเรื่องที่สามกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ ละครกลุ่มที่สามของนักเรียนของนักเรียนโรงเรียนบางมูลนากราชอุทิศนะคะ หรือรู้จักกันในนามโรงเรียนลออนะคะ อยู่ตรงไหนบางคนบอกว่าหาไม่เจอเลยนะคะ โรงเรียนเราอยู่ข้างๆตรงข้ามกับห้องสมุดประชาชนนะคะ เผื่อบางท่านนะคะ เดินทางมาจากที่อื่นเนาะ ก็จะได้เห็นโรงเรียน เราก็ ตัวไม่เล็กนะ นะคะผอ.ก็เก่งด้วยนะคะ เด็กๆก็มีความสามารถ ละครเรื่องสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้ขอเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ อะขอตัวแทนของน้องกลุ่มบอฮูค่ะ กลุ่มบอฮูเดี๋ยวขยับตรงนี้นิดนึง จ้ะตัวแทนกลุ่มบอฮูชื่อกลุ่มบอฮู ได้มายังไงคะ
คุณครูบอกให้ตั้งชื่อที่วัยรุ่นที่สุด แต่เราไม่รู้จะเอาชื่ออะไรก็เลยได้ชื่อบ่ฮู้ค่ะ
ให้ตั้งชื่อให้เป็นวัยรุ่นที่สุด เราไม่รู้ว่าจะคุยกันว่าเอาชื่อกลุ่มอะไรดีก็เลยชื่อว่ากลุ่ม
บ่ฮู้
บอฮูนะคะ เรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในกลุ่มบอฮูในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ลับตาครูนะคะ ที่เป็นแหล่งรวมพลของนักเรียนที่หลงทาง ขอทราบความหมายนิดนึง ขอเป็นไกด์ไลน์ในการรับชม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นกลุ่มเป็นนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบเข้าห้องเรียนค่ะ
อ๋อในโรงเรียนของเรามีไหม มีบ้างนิดหน่อย ใช่ไหมอ๋อเป็นนักเรียนเป็นเรื่องราวของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ นะคะไม่ชอบเข้าเรียนนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของสถานที่ลับตาครูมันมีอยู่แน่ๆในทุกๆโรงเรียนของเรานะคะ นะคะอ่าตอนนี้นะคะอีก หนึ่งวินาทีเราจะเริ่มทำการแสดงแล้วยังมีใครนะคะ ที่อยากจะรู้ว่านะคะ สถานที่ลับตาครูเป็นแหล่งรวมพลของนักเรียนที่หลงทางจะมีการสื่อสารออกมาในรูปแบบละครได้อย่างไรขอเชิญชมด้านหน้าได้เลยนะคะค่ะ เราจะมาพบกับกลุ่มบอฮูในเรื่องเรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นคริสต์มาสขอเสียงปรบมือให้เด็กๆด้วยจ้า
จืดึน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  จืดึนจืดึน จืดึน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  จืดึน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  จืดึนจืดึน อยู่ที่นี่สนุกกว่าอยู่ในห้องเรียนเยอะเลย
อยู่ในห้องไม่มีใครเล่นด้วยเลย
อยู่ที่ห้องมีแต่ความทุกข์จังเลย เด็กไม่มีความสุข
เป็นพายุแห่งความทุกข์ สามสี่
นี่คือใครอ่ะ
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 ข้าก็คือ
คือ คือ
คือ
ข้าก็คือ
คือ คือ
คือ
ข้าก็คือ
คือ คือ
คือ
ข้าก็คือซานต้าไงล่ะ
หา
ข้าจะมามอบความสุขให้กับเด็กๆ กินอะไรอะ เฮ้ย มันมีบุหรี่ที่นี่ได้ไง
ไม่มีเลย
มีไพ่ด้วย นี่พวกเจ้าโดดเรียนกันมาใช่ไหม
และนายมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันมาที่นี่หลายครั้งแล้ว ฉันผ่านที่นี่ไม่ได้สักที เป็นเพราะพวกเธอไม่มีความสุข ถึงทำให้ฉันต้องตกมาอยู่ที่นี่ ดึง ทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ทำไมไม่ไปเรียน
โลก โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
ครอบครัวฉันมีแต่ปัญหา
มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน
เมื่อไรฉันจะเรียนเก่งสักที
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์
ฉันขอเล่นด้วยสิ
ต้องทน
ไม่มีใครเล่นกับฉันเลย
เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน
พ่อกับแม่ฉันทะเลาะกัน ฉันเรียนไม่เก่ง
เพื่อนไม่ยอมรับฉัน
การที่เด็กที่นี่ไม่มีความสุข ทำให้เด็กคนอื่นอดได้ของขวัญจากซานต้า
ช่วยพวกเราด้วย
ช่วยพวกเขาด้วย กุ้งบ่ฮู้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้เด็กๆอีกสักครั้งได้ไหมคะ วันนี้กิจกรรมของเรานะคะได้รับการสนับสนุนนะคะจากโรงเรียนโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งดำเนินงานโดยคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆฝากอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องชาวบ้านบางมูลนาคทุกท่านได้รับฟังกันสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องละครที่เขาได้แสดงออกมานะคะ เชิญจ้า หนูมีเรื่องอะไรจะฝากให้กับพี่น้องชาวบางมูลนาคของเราบ้างไหมคะ
อยากให้ทุกคนไม่หลงทางไปทางที่ไม่ดีค่ะ อยากให้ อยู่แต่สิ่งดีๆค่ะ
ให้อยู่แต่สิ่งดีๆนะคะ อยากให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณลูกอุ๊บอิบนะคะ จ้า <laughs> ขอเสียงปรบมือให้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คณะวิทยากรนะคะ จาก คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จริงๆคุณเข้าอยากให้เอาความในใจคุณเข้าเลยเนาะอยากให้ท่านวิทยากรโชว์ตัวสักนิดนึงนะคะ มีความสามารถทุกท่านเลยทีเดียวให้ความรู้เด็กๆในระยะเวลาอันสั้นนะคะ นิดหน่อยเท่านั้นตั้งแต่วันจันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสแค่สี่วัน ทำให้เด็กๆตัวเล็กๆของเรานะคะ มีความสามารถอยู่แล้วและก็ได้โชว์ความสามารถของของแต่ละท่านออกมานะคะ ขอเชิญ ท่านผู้อำนวยการด้วยค่ะ แล้วก็คุณครูนะคะ ที่รับผิดชอบขอเชิญท่านวิทยากรทุกท่านเลยค่ะ คุณครูเต้ คุณครูเนสนะคะ คุณครู
กิจกรรมที่เด็กๆเล่นไปนี่คือเด็กๆทำบทเองนะคะทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยนะคะวิทยากรมีหน้าที่แค่อำนวยความสะดวกให้เด็กๆเป็นที่ปรึกษานะคะมันก็เป็นผลงานของเด็กๆเลยนะคะวันนี้ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดหนึ่งของเด็กๆนะคะที่จะได้มีคนดูจริงๆที่ไม่ใช่คนในโรงเรียนค่ะเราก็เลยอยากให้เขาได้มาเจอกับคนดูจริงๆนะคะก็เป็นประสบการณ์เรียนรู้
ไม่ ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ชมทุกท่านนะพ่อแม่พี่น้องรู้ว่าฝั่งนู้นขายของไปด้วยก็ฟังไปด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆนับหนึ่งสองสามเราขอบคุณนะคะพี่น้องในตลาดแล้วก็ผู้ผู้ชมพร้อมกันเนาะหนึ่งสองสาม
ค่ะ ใช่ชมเราด้วยขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ